มันถึงเป๋นเนี่ย มันเป๋นกระดาษใหม่ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องนะครับ วันนี้เป๋นอักษรธรรมพื้นฐานล้านนา พื้นฐานล้านนา เฮานับตั้งแต่พื้นฐานอักษรตั้งแต่กะ คะ กะ คะ งะ แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็ไปเฮียนผสมแหมกำนะครับ ก่อน ผ่อก่อน กล้องได้ก่อน <coughs> วันนี้จะเขียนตั๋วอักษรก่อนนะครับ ตั้งแต่กะ คะ กะ คะ คะ งะ ตั๋วกะนะครับ เฮาจะเขียนหัวมนก่อน แล้วเฮาเขียนโค้งขึ้นไป ยักลงมาหื้อมัน พยายามหื้อมันเสมอ เสมอหัวกับต๊ายเนี่ยนะครับ เสมอหัวกับต๊ายนี่ อันนี้ตั๋วกะ นักเรียนคนตี้เฮียนตั๋วเมืองจะต้องท่องไปตวยนะครับ ถ้าเฮาท่องบ่ได้เนี่ย มันก็จะยากหื้อเฮาจ๋ำอักษรบ่ได้ เวลาเฮาประกอบอักษรครับ อันนี้ตั๋วกะ น้องเขียน เส้นตี้เขียนบนเนี่ย อันนี้คือเส้นไม้บรรทัดบนนะครับ เส้นบรรทัดบน เฮาจะใจ๊บรรทัดบน เฮาบ่ใจ๊บรรทัดลุ่มนะครับผม มาต๋ามอักษรโบราณหลายๆ ตี้ตี้เปิ้นใจ๊เส้นบรรทัดบนเป๋นหลักนะครับ ต่อมา เขียนตั๋วคะ ตั๋วคะ เฮาก็ใส่หัวน้อยนึ่ง ยักนะครับ แล้วก็ขีดลงอย่างนี้นะครับ อันนี้ฮ้องว่าตั๋วคะ ขอไข่ นี่ครับ ตั๋วคะ ต่อมาก็คือตั๋วกะ ครับผม ตั๋วกะ เช่นครับ เช่นเฮาจะใจ๊ว่า กะถาอย่างเงี้ย อันนี้ใจ๊ตั๋วกะ ตั๋วกะ แล้วก็ตั๋วคะ ตั๋วคะ ตั๋วคะนี่บางครั้งเฮาจะใจ๊กำว่า คน อย่างนี้นะครับ คนมนุษย์โลกเนี่ย <laughs> พยายามเอาเส้นบนครับ นี่นะครับ อันนี้คือตั๋วคะ คะ ต่อมาก็ตั๋วคะ คะ คอระฆัง เฮาเขียนหัวมันก่อนน้อยๆ ยัก แล้วก็ลงมา แล้วก็กลับขึ้นไปน้อยนึ่ง แล้วก็เอี้ย กลับขึ้นไปน้อยนะครับ อันนี้ตั๋วคะ คอระฆัง และก็ตั๋วงะ ตั๋วงะเนี่ยมันสามารถเขียนได้แล้วแต่ถนัดนะครับ อันนี้ผมจะเอาถนัดผม ขีดบนลงลุ่ม พวกนี้นะครับ มายักหัวแล้วเฮาก็มาขีดหางมัน แต่ถ้าจับลางคนเปิ้นอาจจะ ใส่นี่ตั๋วงะก่อน จับลางคนเปิ้นอาจจะเขียนอย่างนี้นะครับ จับลางคนเปิ้นอาจจะเขียนหัวมาก่อน เวียงอี้ อี้นะครับ แต่สำหรับผมแต๊ผมถนัดอย่างอี้มากกว่า เพราะมันควบคุมมือได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นหื้อไปฝึก บ่ต้องเน้นปากกาลงแฮง ถ้าเฮาจะฝึกนี่หื้อเฮาใจ๊ดินสอ ถ้าเป๋นปากกาหื้อใจ๊ปากกาหัว ปากกากาม้าลาย มาลายๆ อย่างตี้เฮาเกยเฮียนตี้ต๋อนมัธยมนะครับ ต๋อนฝึกใหม่นี่บ่ดีใจ๊ปากกาลูกลื่นนะครับ สำหรับคนตี้เปิ้นจ้างแล้ว ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นจ้างแล้วเนี่ย เปิ้นก็ใจ๊ปากกาลูกลื่นครับผม แต่ว่าสำหรับเฮาหื้อใจ๊ปากกาปื๊ดๆ บางก็หื้อเป๋นดินสอ หื้อเป๋นดินสอ ลองเขียนแล้วก็หัด แล้วก็อ่านไปต๋ามนี่นะครับ อันนี้แหมอย่างนึ่งผมว่าจะเขียนตั๋วคะ คอระฆังเนี่ยหื้องามนี่นะครับ หื้อเขียนยักษ์ลงนี่นะครับ ตั๋วคะ แล้วก็ยักษ์น้อยนึ่ง ตั๋วตี้สองนักมาหน้อย ตั๋วตี้สามเป๋นอย่างอี้นะครับ หื้อมันเป๋น ถ้าเฮาสังเกตผ่อมันจะเฉียงอย่างอี้นะครับ มันจะงาม เฉียงขึ้นไปอย่างอี้ มันจะมีความงามครับ แล้วก็ตั๋วตี้เฮาอาจจะเขียนเพี้ยนหรือเขียนผิดเวลาเฮาหัดเขียนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาต๋อนเขียนตั๋วพะนะครับ ก็คือตั๋วกะ ตั๋วกะตั๋วนี้นะครับ หื้อเฮาจักหางลงมา ลงมายาวๆ หื้อมันเสมอกับตั๋วนี้นะครับ บ่ดีเหลือไว้ครับ จับลางคนเปิ้นเฮียนใหม่อะ เปิ้นอยากเขียนเนี่ย เนี่ย ตัวไหนก่อน เขียน เนี่ย จับลางคนเปิ้นเขียนเนี่ย มันจะก๋ายเป๋นตั๋วพะนะครับ ก๋ายเป๋นตั๋วพะ พอพาน อย่างตั๋วนี้จะใจ๊พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเฮาลากหางมาบ่ยาวปอ มันจะก๋ายเพี้ยน อักษรจะเพี้ยนก๋ายเป๋นตั๋วพะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับ วันพูกเฮาก็ปะกั๋นใหม่ อันนี้เฮาท่องไปเลย กะ คะ กะ คะ คะ งะ วรรคแรกนะครับ วันพูกเฮามาปะกั๋นแหมใหม่ ตั๋วอักษรล้านนาเนี่ยนะครับ ผมจะพยายามสอนหื้อมีความเป๋นก๋างมากตี้สุดนะครับ คือลางตี้ผมก็อาจจะเขียนตั๋วเมียง นี่นะครับ ลางตี้ก็อาจจะเขียนตั๋วเมือง นี่ก็ได้ แล้วแต่ตี้เขาจะอ่านออกเสียงนะครับ ตั๋วเมือง ตั๋วเมือง ครับ หรือบางคนก็เขียนตั๋วเมือง ส่วนก๋านเล่นหางน้อยๆ อย่างอี้ ก๋านขีดอย่างอี้ เดี๋ยวเฮาค่อยมาว่ากั๋นนะครับ เนี่ย ลางคนก็เขียนเนี่ย ครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ผมเขียน เอาปั๊บว่าห้อง หรือว่าสถานตี้ใดเปิ้นออกเสียงอย่างใด ก็เขียนอย่างนั้นเลยนะครับ บ่มีความผิดความถูกนะครับ มันเป๋นภาษากลุ่มไทย วันนี้ก็ขอจบวรรคตี้ 1 ไว้ก่อนเมื่อกี้นะครับ วันพูกเฮามาปะกั๋นแหมใหม่เนาะครับ